นี่คือชุดเกราะที่ทำให้คุณรู้สึกแบบเดียวกับที่ตัวละครในเกม Minecraft ของคุณรู้สึก ไม่ว่าจะเป็นตอนที่คุณอยู่ใต้น้ำชุดของคุณก็จะเริ่มเย็นขึ้นเรื่อยๆ
เฮ้ยทุกคนนี่มันหนาวจังเลย
หรือแม้กระทั่งเมื่อคุณอยู่ในลาวา ชุดของคุณก็จะค่อยๆเริ่มร้อนขึ้น
โอ้โหทำไมมันร้อนอย่างนี้เนี่ย
และลองคิดสภาพดูว่าถ้าคุณวิ่งไปชนต้นกระบองเพชรจะต้องเจ็บขนาดไหน
พี่ว่ามันจะต้องเจ็บมากแน่ๆเลยโอ้ย
ผมเลยจะสร้างห้องทั้งหมด หนึ่งร้อย ห้องในการทดสอบความสามารถพี่ทศว่าจะสามารถรับความเจ็บได้มากแค่ไหน ใครคิดว่าพี่ทศจะต้องเจ็บมากแน่ๆเขียนหนึ่งมาใต้คอมเมนต์นี้เลยครับ และที่สำคัญพวกคุณอย่าลืมกดไลค์มาคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ แล้วไปดูกันเลย โอเคพี่ทศซึ่งชุดที่พี่ใส่อยู่นะ ตอนนี้เนี่ย ผมได้ใส่คำสั่งของชุดในเกม Minecraft ให้มันรู้สึกแบบเดียวกับชุดในชีวิตจริง ที่พี่ใส่อยู่นะตอนนี้เว้ย
ไม่เชื่อหรอกมันจะรู้สึกอย่างนั้นได้ยังไง
ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวจีนลองตีเลย นี่
ไม่เห็นรู้สึกอะไรเลยอะครับ
ไม่เจ็บเลยหรอ
ไม่เห็นเจ็บเลย
งั้นพวกคุณที่ดูคลิปอยู่นะตอนนี้ช่วยกดไลค์กันมาหน่อยนะครับ เพื่อทำให้ชุดที่พี่ทศใส่อยู่นะตอนนี้มันจะเจ็บขึ้นไปเรื่อยๆ ซึ่งตอนนี้เปอร์เซ็นต์ความเจ็บมันอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากที่คนกดไลค์แล้วมันก็จะเพิ่มมาที่ สิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้เลย งั้นเรามาลองตีพี่ทศกันเลยดีกว่า
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเยอะหยุดหยุดก่อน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 
เจ็บไหมล่ะเจ็บไหมล่ะ เจ็บไหมล่ะพี่ทศ
เจ็บตอนนี้เริ่มมีความรู้สึกเจ็บแล้ว
โอเคเดี๋ยวซ่อมด่านก่อน แต่ถึงยังไงก็ตามเนี่ยเราไปเล่นด่านแรกกันเลยดีกว่า
ไปเลย
โอเคพี่ทศเข้ามาในด่านแรกเลย
ไปกันเลยครับพี่เข้าแล้วนะ
เออซึ่งด่านแรกเนี่ยพี่จะต้องผ่านจุดนี้ไปจุดตรงข้ามให้ได้ พี่มีเวลาห้านาทีในการผ่านด่านนี้ มันอาจจะฟังดูง่าย แต่มันไม่ง่ายอย่างที่พี่คิดหรอกนะเว้ย เพราะว่าพี่เห็นนี่ไหม
กระบองเพชรอะนะ
เออเป็นอุปสรรคของการเล่นด่านนี้เว้ย เพราะว่าทุกครั้งที่พี่โดนกระบองเพชรเนี่ย
โอ้โห
พี่จะโดน ดาเมจในชีวิตจริงยังไงล่ะ
ฮะจริงหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ จาก สิบเปอร์เซ็นต์ ที่คนดูกดไลค์เมื่อกี้ไง พี่ลองโดนดูดิ ถ้าไม่เชื่อ
ไหนดูสิเดี๋ยวลองดูนะทุกคนอุ้ยอุ้ยมันสั่นมันสั่น
<laughs> เจ็บไหมล่ะ งั้นลองเล่นเลยพี
โอ้โอเคงั้นทุกคนงั้นเราไปเริ่มกันเลยนะครับพี่บอกได้เลยว่าเราจะต้องไม่โดนแต่ตรงนี้มันจะไปโดนได้ยังอุ้ยอุ้ยอุ้ยเหมือนเหมือนจะโดนแต่มันโอเคโอเคไม่โดนนะครับตอนนี้ทุกคนเราต้องค่อยๆไปนะฮะโอเคเราต้องห้ามโดนนะทุกคนโดนนี่ต้องเจ็บอย่างแน่นอนเลยแล้วที่พี่ต้องไปไหนแล้วเนี่ยโอ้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 ยเอาเราทางตันแล้วอ่ะหรือว่าพี่ต้องอยู่ข้างบน
่ พี่ต้องหาทางขึ้นไปข้างบน
อ๋ออ๋อพี่มาผิดทางนี่หว่า
แต่จินไม่บอกหรอกว่าพี่ต้องไปทางไหน
โอเคทุกคน โอ้ยบอกหน่อยก็ได้นะใบ้นิดนึงโอ้โหพี่รู้แล้วพี่จะต้อง
<laughs> โอ้โห
<laughs>
ไปทางลัดเลยเหรอ
อืมแล้วมันโอ้ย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 เดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อนอ๋อโอเคทุกคนเรามาตรงนี้ได้แล้วอ้าวผ่านแล้วนี่หว่า easy อะเอ้าแล้วนี่คือที่ไหนอะจิน
อ่ะ เดี๋ยวนะ พี่ทศอยู่ไหนอะ
ไม่รู้
งั้นเดี๋ยวจินลองหาพี่ทศก่อน อย่าบอกนะว่าพี่ทศอยู่ตรงยานบินยานอวกาศตรงนั้นน่ะ
อ๋อนั่นไงจินใช่ใช่
อ๋อมันคือยานอวกาศของจินเอง
แล้วจินสร้างยานอวกาศทำไมอะ
จินจะเอายานอวกาศลำนี้บินไปดาวอังคารเว้ยเพราะว่า Honkai Impact สาม อัปเดตเวอร์ชั่นใหม่ในส่วนที่สองเป็นการเดินทางกอบกู้อารยธรรมบนดาวอังคารไปกับสาวสวยเหล่านี้ซึ่งเป็นตัวละครที่ถูกเพิ่มเข้ามาใหม่โดยการเซ็นสัญญาจากพระเจ้าถึงยังไงก็ตามตัวละครจากภาคหนึ่งยังคงแอบอยู่สักที่คอยปรากฏตัวเป็นครั้งคราวอีกทั้งตอนนี้เกมเป็นระบบการต่อสู้แบบสามมิติและยังรองรับการกระโดดฟรีอีกด้วยคุณยังสามารถสู้กับสัตว์ประหลาดกับเอาชนะบอสกลางอากาศได้รวมไปถึงคุณยังสามารถสำรวจแผนที่ได้อย่างอิสระด้วยระบบที่รองรับการกระโดดและฮุกเกียร์ในทุกฉากหากคุณเป็นผู้เล่นใหม่สามารถข้ามเนื้อเรื่องของภาคหนึ่งได้ทั้งหมดและเล่นภาคสองได้เลยนี่แหละคือจังหวะที่ดีที่สุดสำหรับคุณที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ตอนนี้ด้วยเอฟเฟกต์สุดอลังอย่างกับหนังที่คุณจะต้องอึ้งอีกทั้งยังเป็นโอกาสดีสำหรับผู้เล่นใหม่ด้วยการแจกของสุดโหดโอกาสสุ่มกาชาฟรีมากถึงยี่สิบครั้งและคุณยังสามารถเลือกตัวละครฟรีได้หนึ่งตัวด้วยรวมไปถึงแฮชเชอร์แห่งทันเดอร์เป็นตัวละครยอดฮิตและทรงพลังเท่านั้นยังไม่พอคุณยังจะได้รับตัวละครใหม่ในภาคสองชื่อว่าคอลาลีพร้อมอาวุธและสติ๊กมาครบชุดสามารถรับได้ฟรีหลังทำภารกิจให้สำเร็จรวมไปถึงชุดฟรีของแอปโพนียังเป็นชุดใหม่ของซิลินและซูซ่างซึ่งตัวละครหลักของภาคนี้คือเซนาดีนาที่มีเบื้องลึกเบื้องหลังสุดพิศวงโดยเธอมาจากดาวอังคารและมีข่าวลือการล่มสลายของดาวอังคารอาจมีเธอเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเธอเต็มไปด้วยพลังที่ล้นเหลือกับใช้โยโย่บอลเป็นอาวุธของเธอและชุดรบชุดแรกของเซนาดีนาชื่อว่า Deep Space Anchor First Light พร้อมไม่ใช้งานแล้วถึงยังไงก็ตามเซนาดีนาเป็นเพื่อนซี้ของผู้แสวงหาความฝันหรือคนที่คุณจะต้องสวมบทบาทเป็นซึ่งเป็นนักศึกษาวิทยาลัยบนดาวอังคารและมีรูปร่างเป็นทั้งหญิงและชายสำหรับคอรี่และเฮเลียเป็นกลุ่มเทพธิดาใหม่ของชิกโซและทรงเชียร์เป็นนักต้มตุ๋นชื่อดังในหลวงชูและเหมือนจะเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มวายร้ายอีกทั้งในวันที่ สองถึงสาม มีนาจะมีกิจกรรมออฟไลน์ Martian Dream Fantasy ล่าฝันดาวอังคารสำหรับตอนที่สองที่ Bangkok Discovery Plaza ทราบว่าคุณไปจะได้รับของสัมมนาคุณฟรีมากมายและมินิเกมให้ร่วมสนุกพร้อมลุ้นรับรางวัลอีกด้วยนอกจากนี้มินตันนิดองกับเจนมิและคนอื่นอีกมากมายจะมาร่วมในฐานะของแขกรับเชิญพิเศษสุดท้ายนี้พวกคุณอย่าลืมไปโหลดเกม Honkai Impact สาม ผ่านลิงก์ใต้คลิปของจินนะครับและคุณจะต้องเข้าไปช่วยเหลือเหล่า Valkyrie ในการปราบจากพวกฮองไคเกาะโคตามนี้ได้เลยนะครับแลกแล้วสามสิบคริสตัลกับ สองพันแปดร้อยแปดสิบแปด Asterite และการทดลอง Hatcher ฟรี
มาต่อกันที่ด่านที่สองกันเลยดีกว่านะครับทุกคน แล้วนี่มันคือด่านอะไรกันล่ะครับเนี่ยจิน
ซึ่งในด่านที่สองเนี่ยจินได้ทำการวางกล่องใต้น้ำนี้ทั้งหมด หนึ่งพัน กล่องซึ่งมีเพียงแค่กล่องเดียวเท่านั้นที่มีกุญแจสำหรับผ่านด่านต่อไปเว้ยและที่สำคัญคือน้ำนี้มีอุณหภูมิลบถึงสิบองศาพี่ไม่รอดแน่
มันจะหนาวขนาดนั้นเลยเหรอจินงั้นพี่โอ้โหโดดลงมาแล้วนะ
ลองดูดิถ้าไม่เชื่อ
ไหนอึบ เอ้าไม่เห็นจะรู้สึกอะไรเลยนี่จินไม่เห็นหนาวพี่เลย
ใช่หรอ
ใช่
งั้นพี่ขึ้นมาก่อนมาพี่ขึ้นมาก่อนมา
ไอ้พี่หา ไหนไหนไหน
แต่จินมีท่าไม้ตายยังไงล่ะดูในมือของจินด
เฮ้ยินั่นคืออะไรอ่ะ
น้ำแข็งยังไงล่ะเดี๋ยวจินไปวางข้างในนี้เลยไม่รอดแน่
โอ้โห ดูสิทุกคนตอนนี้จินวางน้ำแข็งเข้าไปแล้วอ่ะ
ถ้าเกิดพี่มั่นใจว่าพี่ไม่หนาวเนี่ยงั้นเดิมพันกับจินนะเปล่า
ได้เลยเท่าไหร่ว่ามา
หนึ่งพันบาทถ้าเกิดพี่ลงไปในนี้เนี่ยแล้วพี่ไม่หนาวจินจะต้องเป็นคนเสียเงิน หนึ่งพัน บาทแต่ถ้าเกิดพี่หนาวพี่ต้องเสียเงิน หนึ่งพัน บาทโอเคเปล่า
โอ้โหได้เลยจัดมาเลยครับจิน
งั้นเริ่มหากุญแจเลย
โอเคหนึ่งสองสามเฮ้ย พี่ก็ยังไม่เห็นรู้สึกอะไรเลยนี่นะจิน
เฮ้ยจริงเหรอ
สบายพี่แล้วทีนี้พี่หาของได้สบายสบายไหนไหนไหนกุญแจอะไรอ่ะอยู่ไหนนะ ไม่เห็นจะเออพี่ขึ้นมาหายใจกันว่ะ
ข้างๆก็เปิดได้นะกล่องข้างๆก็เปิดได้
ทำไงต่อ อ๋อโอ้โหแต่มันเยอะมากเลยแล้วเนี่ยจิน
นั่นแหละพี่ไม่รอดแน
พี่จะต้องหาให้เจอให้ได้เลยทุกคนเร็วเข้าเร็วเข้าอุ้ยอากาศอุ้ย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 อากาศหมดโอ้ยโอ้ทุกคนตอนนี้เรายังหาไม่เจอเลยนะเนี่ย
่ แต่มีหนึ่งสิ่งที่พี่ทศไม่รู้คือผมแอบซ่อนกล่องที่มีกุญแจไว้ข้างบนตรงนี้ยังไงล่ะ แล้วดูพี่ทศอยู่นะตอนนี้สิ
โอ้ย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 ้
<laughs> ทำอะไรก็ไม่รู
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นกล่องหรือเปล่าเห็นกล่องหรือเปล่า
เฮ้ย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 อะไรอะอะไรอะ
เปล่าเปล่าเอ้ย
มีอะไรซ่อนเอ้ยเอานี่คืออะไรเนี่ย โอ้โหอยู่ตรงนี้นี่เองโธ่เอ้
ไม่ แล้วพี่หนาวไหมเนี่ยด่านนี้
ย โอ้โหไม่เห็นจะหนาวเลยครับท่านผู้ชม
งั้นหมายความว่าจินต้องเสียเงิน หนึ่งพัน บาทเหรอเนี่ย โอ้ my god งั้นไปด่านต่อไปกันเลยดีกว่าปะ
วู้ฮู้ ไปกันเลยครับเฮ้ยเฮ้ยทุกคนแต่เดี๋ยวก่อนนะคือชุดนี้เนี่ยมันไม่มีฟีเจอร์ความเย็นความหนาวเว้ยนั่นก็แปลว่าพี่เนี่ยได้เงินฟรีๆเลยครับทุกคน <laughs> แล้วก็อีกอย่างนะครับทุกคนถ้าทุกคนสะใจที่พี่ชนะจินเนี่ยให้กดหนึ่งมาใต้คอมเมนต์ได้เลย
ซึ่งในด่านต่อไปเนี่ยพี่ทศภารกิจของพี่คือจะต้องนำสัตว์ทุกตัวในห้องนี้กลับเข้าไปในคอกจากที่มันมาเว้ย
มันก็ง่ายนิดเดียวเองนะจิน
ใช่แต่เราอยู่ตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวจินมา
โอเคได้เลย
แต่มีหนึ่งสิ่งที่พี่ทศไม่รู้คือฟ้าจะถูกสุ่มผ่าภายในห้องแห่งนี้เว้ยและคุณลองคิดสภาพดูว่าถ้าพี่ทศโดนฟ้าผ่าเนี่ยจะต้องเจ็บขนาดไหนงั้นเรากลับไปหาพี่ทศกันเลยดีกว่าเป็นไงยากไหมด่านนี้
ไม่เห็นยากพี่ไม่เห็นรู้สึกเจ็บอะไรเลยนะจินแล้วก็ชุดเกราะของพี่เนี่ยมีความเจ็บแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ถึงจะโดนอะไรตอนนี้เนี่ยพี่ก็คงไม่เจ็บเท่าไหร่หรอก
งั้นลองดูเจ็บปะเปล่า
โอ้นิดนึงนิดนึงคันๆน่ะเหมือนมดกัด
แต่ถ้าเกิดพวกคุณกดไลค์ในด่านนี้เนี่ยทุกครั้งที่พวกคุณกดไลค์ฟ้าจะสุ่มผ่ามาในด่านนี้เว้ยถ้าเกิดพวกคุณกดไลค์ต่อนนี้มันก็จะสุ่มมาตรงที่พี่ทศอยู่
โอ้ยโอ้ย
<laughs>
อื้อฮือ
เป็นไงเจ็บอ่ะเปล่า
เดี๋ยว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 อุ้ยอุ้ยไฟไหม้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 อุ้ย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 โอ้โหอะไรเนี่ยจินเมื่อกี้คืออะไรอ่ะ
คนดูกดไลค์ยังไงล่ะฟ้าก็เลยพา
ฮะจริงหรือเปล่าเนี่ย
งั้นลองกดอีกทีนึง
โอ้ย เดี๋ยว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 มัน
<laughs> ตี
อุ้ยสั่นสั่นโอ้ยไฟไหม้ไฟไหม้โอ้โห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 ทุกคนทุกคนเดี๋ยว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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโอ้โหโอ้โห
วิไฟไหม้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 
เอาเอาเดี๋ยวคือตอนนี้สัตว์ในคอกมันตายหมดแล้วแปลว่าพี่ผ่านแล้วใช่ไหม
ยังไม่ผ่านยังไม่หมดเลยเนี่ยต้องให้หมดเลย
อ๋อนี่ไงพี่พี่โอเค
อุ้ยเต้เหมือนจะมีคนกดไลค์
โอ้ยโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรีบเข้าไปเลยวัวรีบเข้าไปเร็ว โอ้โอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนจิ๊ดจิ๊ดจิ๊ดคุยกันก่อน
โอ้ยไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้เดี๋ยวอุ้ยตรงนั้นสองตัวเลยสองตัวเลย
เฮ้ยดันไปทางนั้นก็ได้ ดันไปทางนั้นก็ได้ ฮึบฮึบเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว
เอา พี่กาซอมบี้หมูทำไมอ่ะ
พี่ไม่รู้โอ้ย
งั้นไปด่านต่อไปเลยไปด่านต่อไปเลย
โอเค โอเคไปด่านต่อไปกันเลยดีกว่าไป
แต่ผมรู้สึกว่าด่านนี้เนี่ยพี่ทศยังดูไม่ค่อยเจ็บเลยนะเว้ยยังเห็นปะยังยืนชิวๆตรงนั้นอยู่เลยอ่ะพวกคุณคิดว่าจะมีอะไรบ้างที่สามารถทำให้พี่ทศเจ็บขึ้นได้มากกว่านี้อีกลองคอมเมนต์มาบอกจินหน่อยนะครับแต่พวกคุณจะต้องอึ้งแน่โอ้ยไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้แต่พวกคุณจะต้องอึ้งแน่ว่าด่านต่อไปเนี่ยพี่ทศจะต้องเจอกับสิ่งที่โคตรอันตรายไม่ spoil ดีกว่าไม่ spoil ดีกว่ารอดูเลย
เอาล่ะทุกคนมาต่อกันที่ด่านนี้กันเลยดีกว่านี่มันคืออะไรกันล่ะเนี่ยจิน
ด่านนี้มันคือด่านปลากัวซึ่งพี่จะต้องกระโดดจากตรงนี้ขึ้นไปจงเส้นชัยตรงนี้เว้ยแต่ที่สำคัญคือความสูงของตรงนี้ใช่ปะกับพื้นเนี่ยมีความสูงมากถึงสามชั้นเลยเว้ยเท่ากับตึกสามชั้นในชีวิตจริงเลย
โอ้ทุกคนอย่างนี้เราต้องห้ามตกเลยนะเนี่ยโอเคงั้นพี่เริ่มเลยนะ
เริ่มเลย
เอ๊ค่อยๆไป
อุ้ย
เฮ้ยมันก็ไม่ไม่ยากเท่าไหร่นี่อยู่อ่ะจินจ้า
ดูเหมือนไม่ยาก <laughs> โอ้โห
โอ้ย โอ้ยพี่ล้อเล่นแล้วพี่ล้อเล่นพี่ขอกลับคำพูดทุกคนผมว่าเราค่อยๆไปกันดีกว่านะครับถ้าเกิดเรารีบเนี่ยเราอาจจะร่วงมาได้นะฮะนี่ก็โดดขึ้นมาแล้วก็ไปตรงนี้
พี่ทศรู้เปล่า ด่านนี้มัน
รู้ว่าอะไร
ดูง่ายใช่ปะ
อ๋อฮะ
ผมเลยทำให้มันดูยากขึ้นด้วยพื้นจะค่อยๆกลายเป็นลาวาขึ้นเรื่อยๆรีบเลยรีบเลย
อุ้ยแล้วอะไรมันลอยขึ้นมาเนี่ย อุ้ยแย่แล้วทุกคนแย่แล้ว อุ้ยเร็วเร็วเข้าทุกคนเวลาเราคงมีไม่มาก
รีบเลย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  <laughs>
รีบรีบไปโอ้ยพี่ร่วงโอ้ย โอ้ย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 พี่ต้องไปทางไหนโอ้ยทุกคนช่วยด้วยช่วยด้วย
ทางนี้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 พี่ร้อนเปล่าพี่ร้อนนะเปล่า
ไหนไหนไหน รอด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 โอเคหายไหมแล้วทุกคนเราไปกันต่อเลยดีกว่า
เป็นไงพี่ร้อนไหมด่านนี้พี่ร้อนเปล่า
เออ เลเลเลร้อนโอ้ย
ร้อนจริงปะเนี่ยทำไมอยากโดนลาวาขนาดนั้น
ฮึบ มันติดข้างบนอย่างนี้อะ เออว่ะ มันต้องอย่างนี้อ่ะ เฮ้ย มันยากเหมือนกันนะตรงเนี้ย
อ่าอ่าอ่าให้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 
อ๋อ มันต้องอย่างนี้สิ ขอบใจนะจิน เออ
ฮึบ ค่อยๆสูงขึ้นมาแล้วเว้ยค่อยๆสูงขึ้นมาแล้ว
อุ้ยมาแล้วเหรอ มาแล้วเหรอ อุ้ย ตอนนั้นโดดถึงได้ยังไงล่ะเนี่ย โอ้ย โอ้ย
ดูโคตรง่ายเลยจินยังโดดได้เลยเนี่ยโอ้ย
โอ้ย ไหน
จินยังโดดได้เลยเนี่ยโคตรง่ายเลย
เออว่ะ ทำได้ยังไงวะ
พี่ไม่ร้อนเลยอ่ะชุดพี่เนี่ย
มันก็ร้อน ร้อน ร้อน ร้อนอยู่มั้ง
ร้อนโอ้โหร้อนจริงวะเนี่ยดูไม่เห็นร้อนเลย
คือ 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 มัน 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 มันมีความเจ็บใช่ไหม แต่ทีเนี้ยพี่ก็ไม่รู้ไงว่า ไอ้ ไอ้ความร้อนเนี่ยมันมาจากลาวาหรือเปล่า
ปึ๊บ สูงขึ้นมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยโหสูงขึ้นมาแล้วเหรอเนี่ย โอ้ นี่มันไกลนะจิน
ให้จินโชว์เปล่าให้จินโชว์เปล่า
จะไปได้ไหมเนี่ยเออ จินโชว์หน่อย จินโชว์หน่อย
เดี๋ยวจินโชว์
พี่หลบให้
Survival ด้วย
เออ เออ
นี่โคตรเสีย
เฮ้ย ทำได้ยังไงวะเนี่ย ทำไมพี่ถึงไปไม่ได้ นี่ โอ้ย พี่รู้แล้ว พี่รู้แล้ว ทำยังไง พี่ดำมาเลยพี่มุดมาเลย
โอ้โห ร้อนจริงวะเนี่ย
โอ้ย ทุกคนซูมซูมนี่ อื้อหือ เมื่อออกแบบพูดเลยว่าเหงื่อออกนะครับ พี่ไม่รู้ว่ามันร้อนจริงหรือว่ามันเป็นเพราะความเจ็บ แต่ตอนนี้เราผ่านมาได้แล้วนะ
อ่าถือว่าให้ถือว่าให้เปิดประตูถอยหน่อยจะเปิดประตูให้
อ๋อ โอ้มีกุญแจด้วยนะเนี่ย
อ่ะ ใช่ใช่ไปเลยไปเลยไปเลย
อ๋อโอเค ไป
ในด้านต่อไปเนี่ยพี่ทศพี่ทศเห็นข้างล่างตรงนี้ปะ
ไหนไหน โอเค มันคืออะไรอ่ะ
พี่จะต้องลงไปข้างล่างด้วยวิธียังไงก็ได้แต่ห้ามเจ็บเว้ยแต่ดูความสูงดิมันโคตรสูงเลย
โอ้ย แล้วพี่จะลงไปแบบไม่เจ็บได้ยังไงอ่ะ
ไม่รู้ไม่รู้แล้วแต่พี่เลย
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะ พี่ขอคุยกับคนดูแป๊บนึง
เอา
โอเคเปล่า
คุยอะไรกันนะ
รอก่อน รอก่อน คนดูครับ คือจำได้ไหมที่พี่บอกว่าชุดนี้เนี่ยมันไม่มีฟีเจอร์ความหนาวเว้ย เมื่อกี้นี้ที่เราเล่นด่านลาวา มันก็ไม่มีฟีเจอร์ความร้อนเหมือนกันครับทุกคน <laughs> หรือง่ายๆก็คือพี่ไม่ได้รู้สึกร้อนเลยนั่นเอง โอเค จินพี่มาแล้ว
โอ้โหคุยอะไรกันมาเนี่ย
ไม่รู้ไม่มีอะไรหรอก
ถึงยังไงก็ตามจินมีไอเทมพิเศษให้เอาไปเอาไปใช้
อุ้ย เออจินมันร่วง อ๋อไม่ใช่อยู่นี่ก่อน <laughs> นึกว่าร่วง โอ้โอเคขอบใจนะ
เดี๋ยวพี่จะต้องใช้ในอนาคตจินบอกเลยแต่กล่องนี้เนี่ยพี่จะต้องกระโดดมาใช่ปะแล้วในกล่องนี้ก็จะมีถังน้ำอยู่และพี่ก็ต้อง เอ็มแอล
อ๋อ
จี ลงไปข้างล่างโดยการคลิกขวาแล้ววางน้ำเริ่มเลย
โอเค โอ้โห พี่ว่าบอกเลยว่าพี่เนี่ยเป็นเซียนเว้ย ยังไงพี่ก็ทำมันได้แบบง่ายๆเลยนะครับ โอเค แล้วก็โดดลงไปใช่ไหม เอ็มแอลจีเออ
ใช่โอ้โห โคตรเซียน
เป็นไง แล้วก็เปิดเข้าไปในประตู เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว โอ้โห อะไรล่ะเนี่ย อะไรล่ะเนี่ย ฮะ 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 เอา เอาแล้วนี่คือ เอา อ๋อ พี่เจอแล้ว
โอ้โหผ่านง่ายเกิน skeleton ยังไม่ได้ยิงเลยโอ้ งั้นไปด่านต่อไปเลยดีกว่าไป
<laughs> ไปดีกว่า เรามาต่อกันที่ด่านถัดไปกันเลยดีกว่านะครับท่านผู้ชม Pick a number ให้เราเลือกตัวเล ขพวกนี้เนี่ยนะจินแล้วพี่จะต้องเลือกตัวไหนอะ
แล้วแต่พี่เลยเว้ย ซึ่งมันจะเป็น stage ไปเรื่อยๆ และโอกาสของพี่ที่จะโดนบางสิ่งบางอย่าง ก็จะมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ถึงยังไงก็ตามเนี่ย
โอ้
ตัวเลขที่พี่เลือกจะเป็นตัวเลขตัดสินชีวิตของพี่เลยนะเว้ย
ตัดสินชีวิตพี่เลยเหรอ
ใช่
โอ้โหทุกคนตัวเลขพวกนี้จะตัดสินชีวิตพี่เลยอย่างนั้นเหรอเนี่ยถ้าอย่างนั้นเราเลือกเลขสองแล้วกัน
ตกลงเลยหรือเปล่า
ตกลงตกลงอะไรฮะ
เลือกใช่ไหม เลือกเลขสองใช่ไหม
อ๋อใช่ใช่เลขสองเลขสอง
พี่ไม่รอดแน่
เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันมีอะไรไม่ตกมาใกล้ๆพี่ทุกคนลองคิดสภาพดูสิถ้าเกิดว่ามี anvil ตกใส่หัวคุณน่ะมันจะเจ็บแค่ไหนอ่ะ
งั้นพี่เลือกต่อไปเลย
แล้วแล้วแล้ว แล้วแล้วต่อไปเลยเหรอ
แถวนี้ หนึ่งถึงเก้า
งั้นงั้นพี่เอาพี่เอาเลขห้าแล้วกันตรงกลางนี่แหละอ่ะ นี่นี่นี่
มั่นใจใช่เปล่ามั่นใจใช่เปล่า
มั่นใจมั่นใจแล้ว
ถ้ามั่นใจแล้วก็
โอ้ย เกือบไปแล้วงั้นถัดไป เฮ้ยมันมันจะเป็น เลขเดิมได้ยังไงใช่ป่ะงั้นพี่ก็เอาเลขสามนี่แหละ
โอ้โห ฉลาดนี่ว่า ซึ่งมั่นใจหรือเปล่า
<laughs> มั่นใจมาก โอ้ยโอเค งั้นพี่เลขเลขสี่เลขกันนี่นี่นี่
สาม
หาย หายไปไหนแล้วจินโอ้
สอง
คุยกับพี่ก่อน
หนึ่ง
โอ้ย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 มันสั่นไปหมดเลยอะทุกคนโอ้ยโอ้ยแย่แล้วแย่แล้วงั้นงั้นอันต่อไปพี่พี่พี่เอาเลขเลขหนึ่งแล้วกันนี่
ซึ่งถ้าเกิดพี่โดนไปแล้วใช่ปะและอันต่อไปเรื่อยๆความเจ็บก็จะมากขึ้นเรื่อยๆใช่พี่มั่นใจกับเลขหนึ่งแล้วหรือเปล่า
มากขึ้นไปอีกเหรอ เออ มั่นใจมั่นใจแล้วมั่นใจแล้ว
ถ้ามั่นใจแล้วก็
เฮ้ยโอ้ มันจะเป็นโชคร้ายอย่างนี้ได้ยังไง โอ้ยโอ้โหโอ้ยแย่เลยว่ะทุกคนไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วงั้นต่อไปต่อไปต้องเลขไหนดีล่ะเนี่ยเออเอออันไหนที่พี่ยังไม่ยังไม่ได้เลือกยังไม่ได้โดนเอาเลขเลขเลขห้าแล้วกันอะเลขห้า
เลขห้าใช่เปล่า
ใช
ความเจ็บจะมากขึ้นอีกนะเว้ย
่ โอ้โหระดับไหนแล้วเนี่ย
ถ้าพร้อมแล้วก็ อู้
โอ้โห
เกือบไป
ทุกคนดูนี่ดิมันร่วงมาแล้วคือแบบมันแตกเลยอะแบบว่ามันแรงมากเลยนะเนี่ย
ใช่
โอ้อันนี้เราต้องยังไงดีเนี่ยเดินทางสายกลางแล้วกันไอ้นี่เลขสองจิน
เลยซึ่งในด่านสุดท้ายเนี่ยพี่มีโอกาสหนึ่งในสามซึ่งมันน้อยมากเลยนะเว้ย
เลขสอง โอ้จริงด้วย
มั่นใจหรือเปล่า
มากมาก
มั่นใจใช่ไหม
เออเออเลยงั้นงั้นพี่เปลี่ยนดีกว่าเลขหนึ่งเลขหนึ่ง
เลขหนึ่ง โอ้ย
โอ้ย
โอ้
เฮ้ย
ย
เฮ้ย
เฮ้ยนี่จินไม่รู้เลยเนี่ย
เกือบไปแล้ว โอ้โห
โอเค
เกือบไปแล้วทุกคน
งั้นพี่ผ่านแล้วเปิดประตูไปด่านต่อไปเลยดีกว่า
โอเค
ซึ่งในด่านต่อไปเนี่ยพี่ทศผมมีตัวเลือกให้พี่เลือกเว้ยระหว่างปา Ender Pearl จากจุดนี้ข้ามไปจุดนู้นซึ่งมันจะโคตรเจ็บเลยหรือพี่จะเลือกว่ายลาวาข้ามไปซึ่งมันมีอุณหภูมิมากถึง หนึ่งพัน องศาเลยนะเว้ย
หนึ่งพัน องศา แต่ว่าพี่ว่าพี่ขอเลือกว่ายน้ำข้ามไปน่าจะดีกว่านะ
ฮะ ทำไมอะ Ender Pearl อยู่ในกล่องนี้ไม่ลองหน่อยหรอ
ไม่ ไม่เป็นไรเลย ไม่เป็นไร พี่ขอว่ายน้ำข้ามลาวาไปดีกว่า ไปแล้วนะ
อ่ะ อ่ะงั้นไปเลยไปเลย
เอ้ย อุ้ย อุ้ย ร้อน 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 ร้อน
โอ้ ไปไปไปด้านต่อไปไปไป
ไปไป
พี่ทศร้อนจริงๆหรือเปล่าวะเนี่ยพี่คนอะไรจะเลือกว่ายน้ำลาวาแทนที่จะปา Ender Pearl ข้ามไปแบบนี้ง่ายๆผมว่าพี่ทศต้องโกงอะไรผมแน่เลยพวกคุณลองย้อนวิดีโอกลับไปแล้วลองดูหน้าตาพี่ทศให้หน่อยนะครับว่าหน้าตาของพี่ทศโกงหรือเปล่าลองย้อนกลับไปดูหน่อยครับบอกจินหน่อยใต้คอมเมนต์เลย
เอาล่ะครับทุกคนมาต่อกันที่ด่านที่แปดกันเลยดีกว่า ว้าว นี่มันคืออะไรกันนะ เอ่อ get over this wall ให้เราทำการข้ามกำแพงนี้ไปเหรอ แล้วไหนดูซิในกล่องนี้มีอะไร levitation สอง อ๋อทุกคน นี่ก็คือทำให้เรากระโดดสูงขึ้นได้นี่นาแล้วเราจะ
กระโดดสูงอะไรบินได้
เอา เอาบิน บิน บินได้ เออ บินได้นี่นา เฮ้ย อย่างนี้เราก็จะตกลงมาเจ็บหรือเปล่าเนี่ย จินแล้วจะให้พี่ทำอย่างนั้นจริงๆเหรอ
อ้าวพี่เลือกเลยพี่เลือกเลยต้องกินเท่านั้นเลือกไม่ได้
เฮ้ย พี่ทุกคนพี่ลอยแล้ว เฮ้ย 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 ทุกคน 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 อย่างนี้พี่ทำยังไงต่อเลยเนี่ย เฮ้ย ลง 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 เฮ้ย นี่ไง นี่ไง แอบไว้ก่อน แอบไว้ก่อน เฮ้ย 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 พี่จะลง เฮ้ย แย่แล้ว แย่แล้ว อ้า โอ้โห
<laughs> เป็นไงล่ะเจ็บหรือเปล่า
โอ้ เจ็บสิ โถ่เอ้ย ไม่รู้แล้ว พี่ไปด่านต่อไปดีกว่า
ไปเลยถึงยังไงก็ตามเนี่ยผมได้ทำการแฮ็กชุดพี่ทศแล้วเว้ยซึ่งจากตอนแรกความเจ็บมีเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ตอนนี้ผมได้แฮ็กเพิ่มความเจ็บไปมากถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเว้ยพี่ทศไม่รอดแน่สำหรับด่านต่อไปในด่านต่อไปเนี่ยพี่ทศพี่ลองเดินมาแบบชิลๆเลยไม่มี monster อะไรจะฆ่าพี่อย่างแน่นอนอยู่ฝั่งสองข้างนี้ไม่มีเลยพี่เดินมาเลยพี่เดินมาเลย
เออไม่มีเหรอโอเคงั้นพี่ไปเลยก็ได้ อุ้ยนี่มันตัวอะไรเนี่ยอุ้ยโอ้ยอุ้ยทำไมมันเจ็บอย่างนั้นอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวโหมันเพียบเลยนี่มาเยอะขนาดนี้แล้วพี่จัดการยังไงหมดแล้ววะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปทางนี้ดีกว่าไหมเอาเอาติดอีกโอ้แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วโอ้ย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 เร็วทุกคนรีบออกไปจากตรงนี้ดีกว่าโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยอยู่ตรงนี้โอ้มันไม่ได้ช่วยเลยกำแพงนี้กำแพงนี้มันไม่ได้ช่วยเลยนี่นี่ขึ้นมา ขึ้นมาอุ้ยกันได้อยู่ไปแล้ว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 โอ้ยเกือบไป โอ้โหจินทำไมเมื่อกี้มันถึงรู้สึกเจ็บแรงอย่างนั้นเล่า
ไม่รู้เหมือนกันจินไม่เห็นได้ทำอะไรเลย
อุ้ยทุกคนผมไม่เชื่อผมว่าจินจะต้องทำอะไรแน่ๆเลยอ่ะงั้นไปต่อเลยดีกว่ารีบๆไปรีบๆจบ
แต่จริงๆแล้วชุดของพี่ทศเมื่อกี้ความเจ็บมันเพิ่มไปถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเว้ยพวกคุณต้องรอดูกับด่านต่อไปว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับพี่ทศ
มาต่อกันที่ด่านที่สิบกันเลยดีกว่านะครับทุกคนว้าวมันก็ดูสวยกันดีนะแล้วจะให้พี่ทำอะไรอะจิน
ไม่บอกหรอกเว้ยด่านนี้พี่ต้องสำรวจเอง
เออสำรวจเองเหรอโอเค ไม่ง้อก็ได้เอองั้นพี่ลงไปข้างล่างเลยแล้วกันนะ
ไปเลย
เฮ้ยเฮ้ยเสียงเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรอะไรมันเบลบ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 แบบ เฮ้ยอะไรวะน่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห โอ้ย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 พี่โอ้ยโอ้ยลอยอ้าวอ้าวเฮ้ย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 อย่าเพิ่งลอยตอนนี้ไม่ได้ไม่ได้เฮ้ยสูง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 ไปสูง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 ไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บินไปไหน
เดี๋ยว
พี่บินไปไหนอ่ะ
พี่ลอย พี่ลอยโอ้ย อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวพี่ต้องไปรีบไปดูกล่องก่อนนั่นมันคือสีอะไรวะน่ะเอาของข้างในมาเอาของข้างในมาให้หมดเลยเดี๋ยวเข้าแล้วค่ะอุ้ยอุ้ยบินบินบินขึ้นก่อนขึ้นก่อนตอนนี้ตอนนี้ขึ้นเลย ขึ้นเลย ผมว่า เราจะต้องเอาอันเนี้ยมาใส่กับตรงนี้แน่ๆเลยนะทุกคนแต่ก็คือไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันต้องทำยังไงเออ เอ๊ะมันมีจำนวนบล็อกเท่ากันเลยนะทุกคนแปลว่ามันต้องทำให้แมทช์กันให้เหมือนกันแน่ๆเลยอะเฮ้ผมเข้าใจละแปะเข้าไปหนึ่งอันต่อไปสีนี้เลย สองแล้วก็สาม easy easy เออแล้วก็สี สีฟ้านี่ใช่ปะวะเดี๋ยวเดี๋ยวเช็คก่อนเดี๋ยวทำผิด ฟ้าแล้วก็อันนี้เขาเรียกว่าสีอะไรไม่รู้ไซยันฟ้าปนเขียวโอ้ยโอ้ยเฮ้ยบอลตรงนี้ แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วอันนี้ต้องวางเขียวนี่ต้องวางเขียวถัดไปอ่ะ โอ้โหแล้วมันโดนแล้ว รู้สึกเหมือนกันนะเนี่ยรู้สึกเหมือนกันนะเนี่ย อุ้ยเอ่อต่อไปอันนี้แล้วเราจบด้วยแดงจบด้วยแดงไปเลยจบด้วยแดง เรียบร้อย
เรียบร้อยผ่านง่ายเกินด่านนี้
เรียบร้อย โอ้ โอ้ในที่สุด
ไปรอด่านต่อไปเลย
โอเค โอเคด่านถัดมานี่มันด่านอะไรวะเนี่ยจินมันมืดไปหมดเลยอะเฮ้ยมาทำอะไรตรงนั้นล่ะจิน
พี่รู้หรือเปล่าว่าชุดของพี่ตอนนี้เนี่ยความเจ็บมันมากถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะเว้ย
โอ้โหพี่ก็ว่าอยู่ว่ามาด่านเมื่อสักครู่เนี้ยมันก็ว่าโดนผึ้งต่อยเลยอะ
ฮะก็เพราะว่าจินเป็นคนแฮกเสื้อพี่เองกับมือแต่ถึงยังไงก็ตามเนี่ยด่านนี้พี่ลองดูรอบๆสิมันเหมือนอะไรหรือเปล่า
ฮะ มันเหมือนเหมือนพระอาทิตย์จะตกตกดิน
อืมถ้าเกิดคิดอย่างนั้นแล้วก็ ลองหลับตาดูเดี๋ยวจินมีบางอย่างเซอร์ไพรส์
โอเค ได้เลย
หลับตาแล้วหรือเปล่า
หลับแล้วหลับแล้ว
โอเค ฮึบ ฮึบ
เฮ้ยไม่ใช่ละจินพี่ลืมตาหรือเปล่าเสียงมันคุ้นๆ
ไม่ยังยังยังจินกำลังจะทำเซอร์ไพรส์ให้พี่อยู่พร้อมหรือยังพร้อมหรือยัง
ยังอีกเหรอ พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
ถ้าเกิดพี่พร้อมแล้วก็ลืมตาเลย
เฮ้ยนี่มันอะไรเนี่ยจินอย่าไป อ้า